ใครว่ามือถือถ่ายทางช้างเผือกไม่ได้ วันนี้จักรวาลข้างเตียงจะพาไปดูวิธี setup แบบง่ายสุดๆ ให้ได้ภาพคมชัดเหมือนกล้องโปร
อุปกรณ์มีแค่ สาม อย่าง มือถือที่รองรับโหมดโปร ขาตั้งกล้องที่มั่นคง และแอปพลิเคชันสำหรับหาตำแหน่งทางช้างเผือก เช่น Stellarium เข้าโหมดโปรเลย ตั้งค่า ISO ให้สูง สามพันสองร้อย ถึง หกพันสี่ร้อย Shutter Speed ที่ ยี่สิบ ถึง สามสิบ วินาที สำคัญมาก ต้องตั้งเวลาถ่าย Timer เพื่อลดการสั่นสะเทือนตอนกดชัตเตอร์
วิธีการโฟกัส เปลี่ยนเป็น Manual Focus และเลื่อนไปที่สัญลักษณ์ Infinity จากนั้นเล็งไปที่ใจกลางทางช้างเผือกที่เราหาตำแหน่งไว้ หายใจเข้าลึกๆ และรอ สามสิบ วินาที ภาพที่ได้อาจจะดูมืดๆหน่อย เปิดแอปแต่งภาพ เช่น Snapseed ปรับ White Balance ให้ติดโทนเย็น และดึง Shadows กับ Contrast ขึ้นเล็กน้อย แค่นี้ทางช้างเผือกก็พุ่งออกมาแล้ว เห็นไหม ไม่ต้องใช้กล้องใหญ่ก็ได้ภาพสวยขนาดนี้ ลองเอาไปทำตาม แล้วอย่าลืมแชร์ผลงานของคุณให้เราดูด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า